วิดพื้นมาตั้งนานแล้วกล้ามไม่ขึ้นสักทีกล้ามหน้าอกไม่ขึ้นเลยกล้ามไม่มีเลยวิดพื้นไม่ได้ผลเลิกนะครับผมมีคำตอบมาให้นะครับเป็นการสังเกตตัวเองง่ายๆ3ข้อนะครับผมเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆผมก้อง EzyFIT ครับวันนี้ผมได้ยินคำถามจากเพื่อนๆพี่ๆของผมเองนะครับที่มาถามกันว่าวิดพื้นมาตั้งนานแล้วกล้ามไม่ขึ้นสักทีกล้ามหน้าอกไม่ขึ้นเลยกล้ามไม่มีเลยวิดพื้นไม่ได้ผลเลิกนะครับผมมีคำตอบมาให้นะครับเป็นการสังเกตตัวเองง่ายๆ3ข้อนะครับผมเพื่อนๆข้อที่1นะครับ เรามาดูที่ร่างกายของเราก่อนนะครับว่าเรามีองค์ประกอบร่างกายเป็นยังไงนะครับผมกำลังพูดถึงว่าเรามีน้ำหนักที่ overweight หรือเปล่าหรือว่าเรามีไขมันสะสมทั้งร่างกายทั่วร่างกายเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับโดยการเรามาสังเกตตัวเองก่อนนะครับถ้าเรามีร่างกายที่โอเคมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ overweight เนี่ยโอเคค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเรามีไขมันสะสมเยอะนั่นเองเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับคือไปคุมอาหารและการไปคาร์ดิโอนะครับเพื่อนๆการคุมอาหารก็ง่ายๆครับเราจะพูดถึงการคุมอาหารโดยที่ลดพวกของทอดของหวานของมันของติดมันลงนะครับถ้าเราเคยกินเยอะ3มื้อกินทุกมื้อแล้วควรจะลดลงนะครับอาจจะลดเหลือวันละมื้อก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเพิ่มความเข้มข้นของการคุมอาหารไปนะครับอาจจะแบบ2วันกินทีก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับไปลองจัดตารางดูนะครับส่วนการคาร์ดิโอนะครับเพื่อนๆสามารถไปทำกับกีฬาที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยานว่ายน้ำตีแบดวิ่งเดินหรือเล่นบาสอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆชอบนะครับถ้าเป็นกีฬาที่เบาๆเช่นเดินหรือวิ่งเหยาะๆนะครับผมแนะนำว่าทำ 30-60 นาทีนะครับเพื่อนๆมันจะทำให้เราใช้พลังงานไขมันเยอะกว่าเราทำน้อยนะครับเพราะฉะนั้นทำ30 นาทีถึง60 นาทีนะครับอันนี้เป็นข้อแนะนำนะแต่ถ้าเราเล่นกีฬาที่มัน ใช้พลังงานเยอะหรือว่าเข้มข้นสูงอยู่แล้วนะครับอย่างเช่นว่ายน้ำอย่างเช่นเล่นบาสตีแบดวิ่งเร็วอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ทำไม่ต้องนานก็ได้นะครับ30 นาทีก็ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นข้อแนะนำข้อที่1นะครับเพื่อนๆลองไปเช็คดูนะข้อที่2นะครับเพื่อนๆมาดูว่าเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มนี้หรือเปล่านะครับกลุ่มคนที่ผอมแต่อยากมีกล้ามนะครับแล้วเพื่อนๆฝึกยังไงล่ะตารางการฝึกเพื่อนๆเป็นยังไงนะครับหนึ่งละเพื่อนๆฝึกวันละกี่วันต่อสัปดาห์เพื่อนๆฝึกวันละกี่ครั้งต่อวันนะครับแล้วทำกี่เซตนะครับแล้วมีวันพักหรือเปล่านะครับเพื่อนๆลองเช็คดูแล้วมีความสม่ำเสมอหรือเปล่าทำมานานหรือยังนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นคนผอมอยากมีกล้ามแล้วทำแค่วันละ 10-20 ครั้งทำสัปดาห์ละวัน2วันเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจเลยครับมันกล้ามไม่ขึ้นแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆปรับมาโอเคมาทำวันละ 20-40 ครั้งทำสัก 3-4 วันต่อสัปดาห์นะครับมีวันพักให้ตัวเองด้วย 2-3 วันใช่ไหมครับแล้วทำมาต่อเนื่องแล้วประมาณ1เดือน2เดือนโอเคอย่างนี้เห็นผลแน่นอนครับรับประกัน 100% จากคนผอมและจะเริ่มมีกล้ามนะครับอันนี้กรณีคนผอมเริ่มมีกล้ามนะครับเพื่อนๆไม่ใช่กรณีที่1นะความสม่ำเสมอและความต่อเนื่องก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าทำมาแค่ เดือนเดียวหรือทำมาน้อยก็ยังไม่เห็นผลอย่าเพิ่งท้อนะครับทำต่อไปนะครับเพื่อนๆทำต่อไป keep going นะครับทำต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันจะเห็นผลนั่นเองนะครับข้อสังเกตที่3นะครับ เป็นเรื่องของท่าการวิดพื้นที่ถูกต้องนะครับผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆลองไปกดดูได้เลยนะฮะผมจะพูดสั้นๆง่ายๆนะครับคือท่าการวิดพื้นไม่ต้องไปทำท่าพิสดารอะไรเยอะนะครับทำท่า standard ให้ถูกต้องก่อนนะครับซึ่งก็คือ กดสะบักเรากดไหล่เราลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ล็อกสะบักข้างหลังไว้นะครับผมแล้วก็เกร็งกล้ามท้องเกร็งกล้ามก้นไว้นะครับกางมือ 45 องศานะครับวางมือประมาณระดับราวนมนะครับเพื่อนๆแล้วเวลาเพื่อนๆ ออกแรงดันออกไปให้หายใจออกนะครับแบบนี้ อย่างนี้นะครับพอเราจะลงไปที่พื้นเราก็หายใจเข้านะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เกร็งกล้ามหน้าอกไปด้วยนะครับเพื่อนๆเกร็งกล้ามหน้าอกไปด้วยนะครับเวลาเราออกแรงนะครับแบบนี้นะ พยายามบีบหน้าอกตัวเองนะครับเข้าหาตัวเองนะครับจับความรู้สึกโฟกัสนะครับบีบหน้าอกตัวเองเข้าหาตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆลองไปฝึกดูนะครับไม่ต้องไปทำท่า Diamond Push Up หรือว่า Push Up แบบกว้างไม่ต้องไปทำนะครับเอาท่า Standard ก่อนนะครับแล้วก็ทำให้ถูกต้องก่อนนะครับโฟกัสให้โดนทำช้าก็ได้นะครับยิ่งโดนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองดูนะ และนี่ก็เป็น3เทคนิคง่ายๆนะครับในการแก้ปัญหาวิดพื้นมาตั้งนานกล้ามไม่ขึ้นนะครับลองไปเช็คดูนะครับเพื่อนๆว่าอยู่ในกลุ่มไหนถ้าอยู่ในกลุ่มข้อที่1ก็ไปคุมอาหารแล้วก็คาร์ดิโอนะครับถ้าอยู่ในกลุ่มข้อที่2นะครับเพื่อนๆก็ไปเพิ่มความถี่เพิ่มความเข้มข้นและเพิ่มความสม่ำเสมอของตัวเองนะครับรักษาความสม่ำเสมอนะนี่คือ key หลักสำคัญเลยนะครับข้อที่3นะครับอย่าลืมเลยจัดท่าจัดทางให้ถูกต้องนะครับเพื่อการวิดพื้นของเราจะไม่เสียเปล่าในทุกๆวันนะครับเราควรจะจัดท่าวิดพื้นถูกต้องนะครับผมเพื่อนๆโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่เพื่อนๆดูแล้วก็ฟังจนจบนะครับหวังว่าจะได้คำตอบแล้วก็ได้สาระได้ประโยชน์นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีคำถามมากมายกว่านี้หรือเจอปัญหาอื่นๆที่วิดพื้นแล้วไม่ขึ้นกล้ามไม่ขึ้นแล้วก็มีอาการปวดเจ็บเนื้อเจ็บตัวตรงไหนนะครับเพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมจะมาตอบแล้วก็มาให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์ที่ผมใช้แก้ปัญหาของผมมานะครับในเวลาที่ผ่านมานะครับโอเค ก็ขอบคุณเพื่อนมากนะครับที่ชมจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับมันมีความหมายกับผมมากในการทำคลิปนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ